สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุณมีงานสปารุ่นนี้มาให้ดูรีวิวกัน งานสปางานเขาจะมีไซส์ S ถึง 2XL นะคะ วันนี้เอาไซส์ M มาให้ดูนะคะ งานเขาจะขายเป็นเซตนะคะ เป็นเสื้อบวกผ้ากันเปื้อนสีเขียวเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวปุณให้ดูเสื้อก่อนแล้วกันเนาะ ขออนุญาตวาง ผ้าเขาจะเป็นงานสเปนเน็ตผสมยูริเทนเนาะ ดูความทิ้งตัวและการตัดเย็บของเสื้อผ้านะคะ ตรงนี้เป็นคอวีเนาะรุ่นนี้เป็นคอวีด้านหน้าจะเป็นงานปักเนาะ เป็นงานปักเหมือนกระหนกลายคล้ายๆเป็นลายไทยลายฉลุเนาะ มีการเย็บเก็บทรงนะคะมีเย็บเก็บทรงด้านหลัง นะคะ เห็นไหมเอ่ย แขนเขาจะเป็นแขน7ส่วนนะคะรุ่นนี้จะมีเป็นงานแขนสั้นด้วย มีสีเดียวจ้ารุ่นนี้มีสีเดียว สวยจริงสวยจัง ทีนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นสายรัดเอวเนาะสายผูกเอวจะเป็นแต่งสีเขียวเข้มสีเดียวสีกางเกงนะเดี๋ยวคุณไปเร็วเลย มาดูงานกางเกงดูขอบเอวแล้วก็ ซิปหน้ากระดุมหน้านะคะรุ่นนี้ กางเกงจะประมาณนี้ นะคะ มีแต่งสโมกเอวยางยืดให้ด้านข้างตรงนี้เขาจะยืดได้ประมาณ 1-2 เซนเดี๋ยวปุณวัดให้ดีกว่าคุณคะขอไอ้สายวัดหน่อย สายวัดเดี๋ยวปุณวัดให้เลย ตรงนี้นะคะถ้าเป็นเซนนี้ยืดได้ประมาณ12เซนเนาะถ้าเป็นนิ้วยืดตรงนี้ได้ประมาณ5นิ้วนะคะ กางเกงเขาจะเป็นกึ่งสเปนเน็ต ผสมยูริเทนเช่นเดียวกับเสื้อผ้ามีความทิ้งตัวมากนะคะ กระเป๋าความลึกก็ประมาณนี้นะคะไม่ลึกจนเกินไปและไม่ตื้นจนเกินไป นะคะ โอเครุ่นนี้ไซส์ M เดี๋ยวปุณวัดขนาด M ให้ดีกว่า L M อ่ะประมาณ28 28 29ได้ นะคะ ฟรียืดประมาณ28 29ใส่ได้นะคะสะโพกเขา โดยปกติจะประมาณอยู่ที่35 35 36เนาะสะโพกใส่ได้ ความยาวของกางเกงจากขอบเนาะความยาวกางเกงจาก ขอบเอวจนถึงปลายขาประมาณ 38.5 นิ้วนะคะถ้าเป็นเซนก็ประมาณ98 เซน รอบอกประมาณเสื้อ32 33ได้นะคะ ปุนขายปุนจะมีตารางเทียบไซส์ให้ลูกค้านะคะอย่างถ้าเป็นพวกงานสปา มีตารางสำเร็จให้รอบอกก็ประมาณ32 33ค่ะ M ใส่ได้น้ำหนักถ้าเทียบสัดส่วนที่ปุนคำนวณไว้อะ M เขาน้ำหนักประมาณ4 4 4 3 4 4 3 4 4 4 5 ใส่ได้นะคะถ้าสมมุติน้ำหนักหรือว่าถ้าเป็นคนสูงอ่ะ47ก็ยังจะใส่ได้แต่ถ้าเป็นคนแบบไม่ได้สูงมากคุณแนะนำเป็นไซส์ L เนาะโอเคนะคะสำหรับรุ่นนี้คุณก็ฝากไว้แค่นี้นะคะและอย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะวันหลังเดี๋ยวปุณเอารีวิวรุ่นใหม่ๆมาให้ดูอีกนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ